เมื่อท่านวุฒิสมาชิก จำนวนมากประสงค์เช่นนั้น วุฒิสมาชิกจำนวนมากใช้สิทธิ์งดออกเสียงหรือไม่มาประชุม ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้น ก็จะนำไปสู่ทางตันทางการเมือง เรา พรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาก็จะเสนอทางออกให้แก่ท่านสมาชิกวุฒิสภา นะครับเนื่องจากท่านเองไม่ประสงค์จะใช้อำนาจนี้ ด้วยความ กระอักกระอ่วนใจหรือเหตุผลอื่นใดก็ตาม ในการที่จะโหวต คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วเราเชื่อว่า ทางนี้จะเป็นทางออก นะครับ ที่ ตอบโจทย์ของทั้งท่านสมาชิกวุฒิสภาเอง และก็ตอบโจทย์ให้กับ ระบบรัฐสภาของไทย